เวฟ 110i 2010 น่าจะมา 15 17 ประมาณนี้นะ ก็มา remap วันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เจอรถเดิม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 จ๋าเดิมยันเจ้าของ อันนี้ก็เจ้าของก็เดิมเหมือนกันนะ ก็คือว่ายังไม่เคยผ่านมือใครมาก่อน นี่แบมาจากที่ไหนมาจากที่ไหน
จากลำใหม่
ลำใหม่ตรงนี้เองเหรออันนี้มาด้วยกันอ๋อแล้วนี่อยากได้อะไรบ้างทำยังไงก็ได้ให้แรงแต่ว่าเดินหอบอะไรด้วยใช่ไหม
ครับเปิดรอบเลย
เปิดรอบอย่างเดียว ตัดรัวแบบที่ว่าในคลิปใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูรถก่อน รถก็แต่งในระดับหนึ่งแหละ นี่สวยๆประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ้ลให้ฟังเสียงก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ เดิมๆรถเดิมๆ แต่คันนี้คือเน้นแรงเหรอ จะให้แรงเหรอ จะเน้นให้แรงและหอบอะไรไม่เอาแบบรุบๆไม่เอา ยิงอะไรไม่เอา เน้นแรงอย่างเดียว แต่รถเดิมๆ ลองมาดูซิว่าหลังจาก remap จะเป็นยังไง อ่ะ ตามมาดูกัน อ่ะ มาฟังเสียงจาก remap หลังจาก remap เลย แต่ว่ารถมันเดิมๆแบบจ๋าเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่นะ102 120นี่จะเอาเท่าไหร่ นี่จะเอาความแรงเท่าไหร่ remap เสร็จจะเอาความแรงเท่าไหร่108 โอ้โห เอา108แล้ว จาก120เป็น108รถเดิมๆอ่ะ มาฟังเสียงกันหลังจาก remap เป็นไงบ้างคันนี้อ่ะเดี๋ยวแบร์ต้องไปแก้อยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะ คืออย่างแรกอ่ะแบร์ต้องไปไอ้นั้นก่อน ถอดไส้กรองออก ไส้กรองน่าจะตัน มันน้ำมันไออากาศช่วงท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แบร์ไปเปลี่ยนน้ำมันเป็น E20 ใช้น้ำมันเนี่ยไปให้หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนไปสักประมาณสัก 2-3 เที่ยวแล้วเดี๋ยวปั๊มติ๊กมันจะจำแรงดันของ E20 แล้วรถมันก็จะแรงขึ้นช่วงท้าย ช่วงท้ายมันจะบิดได้ดีขึ้น แล้วก็เวลาไปเปลี่ยนน้ำมันเนี่ย พยายามเปลี่ยนน้ำมันเป็นเบอร์ 30 หรือไม่ก็เบอร์ 40 หรือเปลี่ยนเป็นของโมตุนก็ได้ ของโมตุนมันน้ำมันช่วงท้ายจะดีนะ โอเคประมาณนี้นะ ก็คันนี้ก็เดี๋ยวผมส่งงานเวฟ 110i ตัว 17 นี้ก่อนแล้วกัน คันนี้ก็แบร์จบไปที่ 600 บาทนะ แล้วก็เดี๋ยวแบร์แถมสติ๊กเกอร์ให้ตัวหนึ่งนะ สติ๊กเกอร์มาดูกันตัวไหนครับ สติ๊กเกอร์เอาตัวไหนดีให้เลือก อ่ะเอาตัวไหนเอาตัวไหน อ่ะมี1 2 3 4 5เอาตัวไหนให้เลือกเลย1ตัวพอ นี่ใครที่มา remap ที่ร้านนี่ผมแถมสติ๊กเกอร์ให้เลยนะก็เลือกเอาไว้เลยแล้วกันนะมาดูก่อนเอาตัวไหน เอาตัวนี้นะตกลงได้ตัวนี้ไป โอเค เอาแถมไปส่วนนี้เดี๋ยวแถมให้กองเชียร์แถมให้ด้วยโอเค นะตามนี้แล้วกันคันนี้จบไป600 บาทแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คันหน้านะเดี๋ยวอันนี้เอาไปลองดูแต่ว่าแรงกว่าเดิมแน่นอนฟังเสียงก็แรงอันนี้ว่า เปิดรอบไปที่ประมาณ 10,800 รอบของเดิมๆมันอยู่ที่ประมาณ 9,800 ถ้ามากกว่านี้ กลัวพังกลัวพังไหม แค่ฟังเสียงแค่นี้ก็กลัวพังแล้วถ้าเปิดประมาณ 11,000 12,000อ่ะรับรองพังแน่นอนแต่แน่นอนครับ มันพังเพราะรถมันแรงถ้าอยากจะแรงต้องไม่กลัวพังโอเคไหมอยากแรงต้องไม่กลัวพังโอเคตามนี้แล้วกันช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ